สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หกร้อยสี่สิบสาม ผมส่งมาตรา สามสิบสาม เงินสมทบปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับผมออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วครับแต่ยังไม่ได้เงินสมทบมาตรา สามสิบสาม ครับปีปัจจุบันผมส่งมาตรา สามสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับส่งมาตรา สามสิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ถ้าสามขอผ่านผมขอเงินก้อนได้ไหมครับส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนครับ ผมพยายามทำความเข้าใจข้อมูลของคุณนะครับคือผมเข้าใจแบบนี้ครับถ้าผิดยังไงเนี่ยก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยหรือว่าคุณผู้ชมที่อ่านแล้วเนี่ย เข้าใจไม่เหมือนผมก็มาแชร์กันได้ครับว่าคุณเข้าใจสิ่งที่เจ้าของคำถามต้องการจะสื่อว่าอย่างไร คือผมเข้าใจว่าเจ้าของคำถามเนี่ยเริ่มเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยออกจากงานมา แล้วมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ยาวมาจนถึงปัจจุบันถ้าเป็นดังที่ผมสันนิษฐานครับก็เท่ากับว่า มีการนำส่งเงินสมทบ ทั้งในช่วงที่ยังไม่ถูกเรียกเก็บเงินส่วนชราภาพ และช่วงที่มีการเรียกเก็บเงินส่วนชราภาพ คือสถิติทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การนำส่งเงินสมทบในช่วงนั้น ไม่ถูกเรียกเก็บเงินส่วนชราภาพครับสามขอจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามคุณไม่มีสิทธิ์รับเงินที่เกิดจากการนำส่งเงินสมทบในช่วงนั้นเพราะคุณไม่ได้ส่งส่วนชราภาพเอาไว้นั่นเองครับ ส่วนสถิติที่เกิดขึ้นภายหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา คุณมีการนำส่งส่วนชราภาพแล้วถ้านับรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหมายความว่านับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง วันสุดท้ายที่คุณเป็นผู้ประกันตนนะครับ รวมแล้วมีการนำส่งไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ตามกฎหมายณปัจจุบันครับ ถ้าคุณไปใช้สิทธิ์คุณจะได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นบำนาญเท่านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ผมบันทึกคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเป็นกฎหมายนี้อยู่นะครับ แต่คุณถามว่าถ้าสามขอผ่าน แล้วคุณมีสถิติแบบเนี้ยก็คือ เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้ว คุณจะเลือกเป็นเงินก้อนหรือว่าบำเหน็จได้ไหมคำตอบคือได้ครับถ้าผ่านนะครับต้องใช้คำว่าถ้าครับเพราะปัจจุบัน ยังไม่ผ่านนะครับ แล้วคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ย ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆว่าทำไมผมไม่พูดถึงเรื่องนี้บ้างจริงๆก็เคยพูดไปแล้วนะครับในช่วงที่มีการสำรวจจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวก็เป็นเพียงแค่การประชุมเป็นเพียงแค่มติครม.ยังไม่ได้มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา ดังนั้น จึงไม่ได้มีผลบังคับ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพอประกาศแล้วเนี่ย ข้อความต่างๆจะเหมือนในตอนที่มาทำการสำรวจหรือไม่ เพราะอาจจะมีการ ขัดเกลา มีการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นไปได้ครับดังนั้นครับถ้าเราศึกษาในวันนี้เราก็พอศึกษาได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปทำให้ตัวเองสับสนครับเพราะถ้าคุณไปเชื่อฝังใจในข้อมูลที่ศึกษาในปัจจุบันแล้วเผื่อในอนาคตกฎหมายออกมาแล้วมีสิ่งที่แตกต่างกันก็จะทำให้คุณจำแบบผิดๆดังนั้นเพื่อไม่ให้เราสับสนและเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้จนกว่าจะมีการประกาศออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมายครับวันไหนบังคับใช้เป็นกฎหมายผมนำเสนออย่างแน่นอนครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ